JNO AUTO SHOP สวัสดีค่ะ วันนี้มาชมงานติดตั้งฝาปิดกระบะ Roller Master สำหรับรถ Isuzu D-Max สองพันยี่สิบเอ็ด สี่ ประตูกันค่ะ ฝาปิดกระบะ Roller Master เพิ่มความสวยงามและความสะดวกสบายในการจัดเก็บสัมภาระ กันน้ำกันแดดกันฝน ติดตั้งง่ายไม่ต้องเจาะตัวรถ มีตัวล็อกสองด้านพร้อมกุญแจล็อก รางลื่น เปิดปิดง่าย สามารถล็อกตามตำแหน่งที่ต้องการได้ บานสไลด์ผลิตจากอลูมิเนียมอย่างดี สอง ชั้น พร้อมพ่นสี Powder Coat กล่องบานสไลด์ผลิตจากสแตนเลสอย่างดี แข็งแรงทนทาน ไม่เป็นสนิม ออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์ ช่วยลดแรงเสียดทาน ทำให้ประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้น มีไฟ แอล อี ดี ส่องสว่างใต้ฝาปิดกระบะ สะดวกสบายในการจัดเก็บสัมภาระ แม้อยู่ในที่มืด รับประกันสินค้า หนึ่ง ปีค่ะ ถ้าโรลเลอร์ต้องมาสเตอร์ ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ เจ็ด ห้า เก้า สาม เก้า สี่ หรือทางช่องทางต่างๆที่ขึ้นไว้ในคลิปได้เลย ทางร้านยินดีให้บริการค่ะ ขอบคุณมากค่ะ